แต่ก่อนแม่ก็เป็นไปตรวจกับหมอเขาว่าเป็นเบาหวาน
อ๋อไปเจอกับหมอเป็นเบาหวานเบาหวานเท่าไหร่ครับคุณแม่
จ้ะ 276
อ๋อ 276นะครับเนี่ยคือไปหาหมอแล้วก็หมอให้ยามาน้ำตาล
จ้ะ จ้ะกินไป จ้าจ้า
ทีนี้พอกินยาเบาหวานมันกินไม่ได้นะครับ
จ้าจ้ามันแพ้แล้วก็อาเจียนออกมา
มันอาเจียนออกมาอ๋อครับผม อืม
ทุกวันกินอยู่ประมาณเกือบ2
อืม
อาทิตย์
เหรอ
จ้าแล้วก็
แล้ว ก็เลยเห็นคลอโรฟิลในตู้ที่ลูกสาวซื้อไว้ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้ากิน
เข้มๆเลย
เข้มเข้ม
เข้มๆเลย
5 ซีซีต่อแก้ว
ครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงนะครับ
กินอยู่เช้าเย็น
ครับผมเช้าเย็นเลย
จ้ากินเช้าเย็น
5 ซีซีต่อน้ำ1แก้วเลย
จ้าจ้าจ้าเพราะว่า
นะครับ ทีนี้ ผลจากการกินหมด2ขวดนะครับคุณแม่มองกล้องด้วย เป็นยังไงครับทีนี้ ไปตรวจ
พอดีไปตรวจวันที่ 2นี่แหละ
ครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
ที่ผ่านมาจ้าพอดีน้ำตาลลดลงอยู่
อืม
125
อ๋อก็คือ
จ้า
ยาได้งดแล้วไม่ได้กินแล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ หมอเขาว่ามันหาย
หายแล้ว
แล้ว
คุณแม่รู้สึกไงครับ
เขาก็ว่าดี
ถ้าคุณหมอพูดว่าหายแล้วรู้สึกไงครับไม่ต้องกินยาไปตลอดแล้ว
ดีใจแต่ว่า หมอก็ยังให้มานิดหน่อยแต่ว่าบอกหมอก็ว่าไม่ได้กินยาคุณหมอไม่ได้กินก็เอาไปคืน
อ๋อให้มานิดหน่อยคือคุมไว้ก่อน คุณหมอให้มาแต่ว่าก็ไม่ได้กิน